ติดตั้งเอาสองพร้อมอุปกรณ์ครบชุดมาอีกแล้วไอ้ไอ้ห่านี่
เปลี่ยน ต้องเอาหมุนตัวบ่ได้
บอกไม่เจ๋วเด้อ
ก็เอาสิแล่นตาย
คนที่เกมอะไรคนที่เกมคนที่เกมคนที่
นี่เจ็บใจเย็นได้ใจเย็นเอ้
เกมไปแล้ว
เปลี่ยนศพ
มันได้ยังไงอยากรู้ มีประโยชน์ปะ อ๋อบ่บ่มีประโยชน์กันเลย เพราะว่าผมบ่รีบ ว่าไปเรื่อยไป
หน้าจอก็สัมผัสบ่ค่อย
ผมก็เป็นทักตัว ไม่ได้เลยวันละจุดหนึ่งนะ เล่นได้เยอะแต่
I got the sharpshooter medal.
I got the sharpshooter medal.
เฮ้ย
ก็กินไก่อย่างอ้ายยังกินอยู่อ้ายยังไปล่ำอยู่
ตัวได้ยิงกูว่าไง เอาคืนเบิด
ครับพี่เต้นหน้าห้านอีกรอบหนึ่งพี่ โอ้เสียดายแปดวิเขาแมปแล้ว เอาไปกลางมัน โอ้ สิบ่กล้าได้กินไก่บ่ ดูแลไอ้อาร์เนี่ย เอา เดี๋ยว
เพื่อนจำแย้ได้ไหม ได้ไหม เพื่อน เช็คแย้นะ
ไอ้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 ภาพผมโดดกันนะผม ตั้งยากัน ไอ้ถ้าผมโดดเนี้ย ผมบ่ว่าง ผมโอนแล้วไอ้ปฏิเสธผมห่วย
ชื่อเงี้ยนะเพื่อนรถเที่ยง ไม่รอไม่รวยโง่จนนะ
ไป ไปพุ่นก็ได้ไอ้พี่มอกเนี่ย ว่ามีดอก เอาสามสิบห้าคน ได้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 เป็นไม่ได้
รถเที่ยงเราชื่อเงี้ยนะ เราชื่อเงี้ยนะเพื่อนนะ
โลกขอบนะผมว่าช้ำหน้าไม่ต้องไป ไอ้ลองภาพผม
โกดังเซ่เดี๋ยวนี้ไอ้
ก็ไปโดยอยู่
ไอ้โอ้ยเซ่เดี๋ยว ห้างห้างรถราคา โอ้โกดังเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวผมไปได้ เหตุการณ์ยิ่งดีอยู่ก็นึกว่า ยิ่งดีพอดีจนเขาจนจนบ่ลบเขาปะ
Marked a location. Marked a location.
I got supplies. I got supplies.
ตีเรา
Watch out! Watch out!
เขาแดดเข้าห้องปะ ลูกรถนักหน้า ภาพ ภาพ แต่รถที่เป็น เป็น อยู่ เจอยาฉันเจอยา อ่า เก็บเจ็ด พ่ออาไปใส่ ที่ไปใส่
มีงานอยู่มีรถไหม มีรถไหมมารับหน่อย มีที่ดีเลย มีที่จกไหม จกได้ไหม
ตัวทีมตัวทีมห้าอยู่ กินผู้หลายแท่เรียนแม่ก็ต้อง
ได้ไป เอามีเงินบาทหนึ่งบ่เอา
ผมเอา
รถตันก็ปิดเสียง
ออกเดินมา
โอ้ยจากไรจิบ
อิหยัง
ยังรถตัน
บ่ผมบ่ได้ยินเสียงเลย
ที่เขาก็ได้ยิน
เป็นเสียงจั่งใด ผมคือบ่ได้ยินผมบ่ได้ยินเลย
เสียงมัน
บ่
แต่การก็คันเลย
ค้อนใด ค้อนล่างอ๋อ ประมาณนั้นผมบ่
ก็ก็
เดี๋ยวนะ ต้องให้อ้ายเลยนะ
ครับ สองสามครับ
เอาฮ้อนมือ
หึ
ขอซื่อๆเด้ออย่าลวงเด้อว่าติอ้าย
จกหาควานอยู่กำลังเอามือล้วง กำลังหาอยู่มันไม่เจอ
ทำไมพี่นะ
มัน
ทำไมเยี่ยวครับ
กำลังหาอยู่ไงมันไม่เจอ
พี่เยี่ยวทำไมบอกเพราะพี่ไม่ได้เยี่ยว
เยี่ยวทำไมบอก
พี่เสร็จแล้ว
พวกมัน
เสร็จแล้วเมื่อวาน
ไม่วาง
พวกมันไม่เจอกำลังหาอยู่ อืมตัวอะไรทำไมมีแค่นี้เหรอ
มีรถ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 มีคน
พี่บีเยี่ยวทำไมบอก
มีคนได้อ้ายระวัง
อ๋อพี่เสร็จแล้วเป็นมา
มีคนมีคน
กระตุก
เคยยิงบ่ได้โดนยิง มันยิงผู้ใด ยิงบ่อ้ายบ่ ใช่
โมนวัดวงมาก
วงมาก
ผมบ่เห็นคือกันครับ
ก็แล้ว
นี่นี่นี่อยู่นี่
Watch out! Watch out!
บ้านหลังฟ้านี่
ที่เดินไปเนี่ย แล้วไปแล้วพระเอกไปแล้ว
มันเด็กมันเด็ก
โอ้ย เอ้า
อ้าวแม็กซี่
แค้นเจ้าของแค้นเจ้าของ แค้นถุง เอาแค้นผมเสย
ของ คูณหก โอ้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 
เอาแค้นเจ้าของเอ้ยแค้นตัวเอง
มีมีไอ้นี่ด้วยมีปืน flare ด้วยน่ะ
พี่ผมขอจับหน่อย
ยี่ห้า
Help! Help!
นี่
เอายิงหลังนะหลังค่อนนี่
ไม่ มีนี่
Watch out! Watch out!
คือมึงมาตรงนี้ด้วยกัน
อีตัวที่ยิงสไน พี่เอ็
Watch out!
พี่ใจเย็นพี่แค่นี้แค่โลโลโลใจเย็นครับ
มมองลงมาข้างล่าง พี่เอ็มไม่รู้อะ
ไม่อยู่แต่ไม่อยู่แต่
ไม่พี่เอ็มมองไว้จัง
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พี่พี่พี่อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง พี่อย่าเพิ่งยิงแค่ ใจเย็นพี่ใจเย็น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  ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น แค่ผมแค่ผมอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงอ่ะอย่ายิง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 ไปยิงกันร่วมสุดท้าย
คานออกมาทางนี้ดิ
แค่ผม
มันอยู่ไหน
อย่ายิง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 
ไหนอยู่แสนอยู่แสน
ไหนอยู่ไหน
อย่ายิงอย่ายิง
อืม
เฮ้ย ผมไม่รู้ว่าเป็นพี่ลาล่าเมื่อกี้พี่ผมขอโทษ
สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดี
ดีดี
Thank you. Thank you.
เพื่อนมียา
มียาไหมเพื่อน เพื่อนมียากันไหม
แค่ ตีตีผมครับตีผมตีผม
มียาไหมมียาไหมมียากันไหม เพื่อนมียากันไหมนี่ ขอหน่อยได้ไหม
เอาเอาเว้ยเอา
เพื่อน
เอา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 
โอเคโอเคไป
ไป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 
ยิงไม่ได้เหรอ
ไปไปอยู่กันอยู่กันท้ายวงเลยอยู่กัน
เฮ้ยมันเขี้ยวแท้
ไปไป แล้วผม
มาขับรถไปแล้ว
แกเล่นไม่ค่อยเก่งพี่ พี่พวกนี้ไม่ค่อยเก่ง
อืมมันเขี้ยวเลยเนี่ย
โอ้ยผมโดนได้แล้วครับ
ยิงฟรีๆเลยอ่ะ
น่าจะก่อน
มีการมาถามคนไป อยู่อันนาดาบ้างอีกสัตว์ ไอ้ไอ้ที่รีบปอดไอ้คนขนาด บริการต่อ
เจอกันท้ายวงเรื่องสีไอ้ แต่โอกาสข้าเจ้านะ เพราะฉะนั้นผมเก็บมาตีเลยเด้ผมไม่ยิงเลยตัวสุดท้ายเมื่อกี้
ก่อนเดี๋ยวแล่นแล่นไปมันยิ่งเดียก
แม่นผมตีแลนไปคุย ผมยิงไหนผมยิงไหนใช่ผมว่ายิง
ถ้าไม่ ถ้าเมื่อกี้มันซ้ำเราก็ต้องยิงใช่ไหม
ยิงไงพี่
เออถ้ามันตามเราก็ยิงเลย
ขนาดตรงไปอะตรงไปตรงไป ขนาดค่ายผมนะขนาดบ้านป้ามอะ
ไม่อย่างจักอย่างเลย
ผมว่ามีเงินเลยตอน
ยาไม่ใช่ยา ไม่ใช่ยาพัดเสียหรอก
ไปเขาว่างกระไดทันนะ
ไม่ใช่ยาพัดเสีย
ไปตรงไป เมื่อเราเรื่องยาน้ำไม่มี
เมื่อกี้กำลังอ้อมกับพี่วีเลยสองคน กะจะยิงเต็มที่เลย <laughs> เสร็จแน่เสร็จแน่อยู่หลังคอนใช่ไหมนึกในใจ
เขาระบักอยู่บ้านป้าผู้ใด
ในบ้านฟ้านี่ล่ะ แฟนผมนี่ล่ะ
เอานี่อยู่บ้านป้าเลย
อยู่บ้านฟ้าบ่ใต้ซะในนั่นบ่อ๋ออ๋อบัก
บ่ฮู้แหล้ว
คนคนคนละคนเบอร์สี่เป็นเป็นมาสามคน
ได้ไปมาไป เดี๋ยวแม่งหากัน ใจรถตกมาสวนเลย คนมาแล้ว
มียาน้ำบ่ตอนนี้
ใส่พวกหมดเลย
ใต้ว่างหมดแล้วครับ ตีนี่มายิงกันเลยเหรอ ไม่มีคนมาสาดเอ้าแบบบ่แม่นตีอะบ่แม่นตีผมอะ ไม่รู้ครับเขาออกซ้ายเราออกขวา
จำจำชื่อมันได้อยู่บ่กับยิงแก๊ส
จื่อได้มันชื่ออิหยังบ่รู้ใส่เสื้อสีขาวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ อยู่ไสล่ะผมแม่นผม ชื่อ อาพล เอ้าอ้ายเราบ่ได้ร่วมมือกันเดะเราแค่แบบไปยิงกันท้ายวงจั่งซี้ บ่ได้
ถ้าเกิดว่าผมก่อนนะบ้านผมก็บ่ยิงได้อะ ก็ สิคุยกันซะก่อนบ่เป็นหยังดอก
อืม
บ่ซั้นกัน ร่วมร่วมกันฆ่าเบิดแสนสิคืออยู่
ร่วมกันค่ะเออแม่น โดน หึ บ่แม่นหัวแคนผมมานำบ่ผมบ่ได้เบิ่ง
ตุนเขียวกับตุนเขียว
ได้เหรอครับผมบ่มีตำแหน่งผมบ่มีตำแหน่งอะตอนนี้
เอาเลย นี่อยู่นี่
เพราะผมบ่มีแต่แม็กแม็กสี่สิบอะแม็กผมบ่มี
แม็กก็มีเอา
Watch out! Watch out!
มีคูณแปดบ่
เอาเปลี่ยนแล้วเอาบ่เล่นแล้ว เอาอยู่พี่แล้วไป
แค่เป็น
เอาพูดอยู่พี่
เป็นเรื่อง
Awesome.
อยู่พี่อยู่นี่เด้อ
Awesome.
ตอกติ๊กตอกติ๊กตรงมาอยู่
แล้วพี่ลาล่าผมก็ตอนซ้ำบ่ได้เบิ่งชื่อ ไปเราไปซื้อของก่อนครับผมมีอยู่
นี่ ยิงเลย
มีอยู่อั่น
เอามีหยังอยู่นี่ มีหยังอยู่นี่
มีแต่ เอ็ม จี สาม
ครับ เอาบ่ดอก
ยิ่งผู้ยิ่งผู้เฒ่าเลยเด้เมื่อกี้คนที่ที่ลาล่าอายุอายุสุหลายอยู่โอ้ยาน้ำยาลม
ซื้อยา แค่หมดเจอหลายหลายนี่เหมือนกับเขาซ่อนผมเข้าไปถึง
เจบิวตัวส่วน
คุยกันไม่เรื่องคือ
กันมาตั้งตื่นอยู่จักผมอยู่บ้างผู้ใด
ที่ฉะนั้น
นั้นนั้นในนี้ในนี้กันยังควาย
พี่ไม่ฟังมาพี่ตายไปแล้วทีมแกนผมผมบ่ได้เบิ่งอีกพุ่นล่ะอ้ายอยู่อยู่
ไม่ผู้ที่เป็นจ้าว่าได้มีไป
ถึงกับร้องเลยอะ
ตามจริงไอ้แบบที่ยิงใส่ในอะผมสิฆ่ามันก็ได้เดะผมเห็นมันอยู่แต่ผมบ่ยิงผมเลื่อนไปผมเปิดไมค์ออกนะ
แต่พอจบจบอยู่แต่
ตายแล้ว
มียาบ้างมียาบ้าง
มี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 ยายาพันสิบอันเออยาก่อนหนึ่งครับครับครับเข้ามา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 หาผมจ้ะเข้ามาเข้ามาเข้ามาที่อ้ายอ้ายเข้ามาเลยแล้วก็ทาหรือว่าเดี๋ยวผมเดินไปอ้ายเข้ามาเร็วกว่าไปเข้าไปหาอ้ายบัดนี้ครับ
วงมาแล้ววงมาแล้ว
บ่บ่จะเรียนอ่ะกูมีเลย
น้ำมันก็สิหมดบัดนี้มีใครเก็บน้ำมันมาไหมครับ
ไม่มีได้เก็บ
แม่นที่ผมผมเพิ่งเห็นตอนผมฟาร์ม
พี่มันก็ตายสามปีป่ะ
หนูนี่แหละคนซ้ำ
สามสามคนเนี่ยสามคนผมนี่พี่
มันก็ตายบางหนึ่งป่ะ
ผู้หนึ่งตายผู้สาว
ขึ้นแม็กซี่ปุ๊บอ่าใช่เลย
สาวตายอีก
น้ำมันหมดพี่ ปักกี้เหรอขี่ไปก่อนเลย
Marked a location. Marked a location.
ไปบ่มียาไปก่อนผมมียาอยู่ผมมียาอยู่ผมพอมียาอยู่ไปเลยแฟนผมไปไสผมก็ไม่เห็นคิวฟีด
ไปจะพาไปเอารถได้
บ่บ่ขับไปเลยแฟนขับมาครับ
แต่กับพี่บีพี่บีไม่มีอ่ะ
ครับครับ
ไปเดี๋ยวกลับมารับ
ผมผมได้มาแล้วผมได้มาแล้วท่านขี่ไป
ไปจอดได้อยู่นี่ก็ได้ไหม
นี่ลงอีหลีเอาเหนียวอ้าวแฟนผมไปไสหมดแฟนผมตายแล้วบ่
โอ้ยพี่มารับก็ไม่ขึ้นกับพี่เนาะกูดังมีบ่ก็แบ่งเหรอเอาอยู่บ่มีอยู่จักก่อนเนาะเอามีอยู่สามก่อนเนาะเดี๋ยวก่อนเรียกเรียกมัน
เออแฟนผมตายหมดแล้วซั้นแสดงว่า
เอาได้ปักกี้กันหนึ่ง
น่าจะตายหมดแล้ว
Marked a location. Marked a location.
เอาเหลืออยู่สี่คนขับไปไหมครับขับไปหารถไหม
ได้ปักกี้หนึ่งเลย
อ้าวคือบ่ไปกับอ้าวผู้นั้นอ้าวบ่มีรถเด้อผมมี airdrop ข้างหน้านี่อ้ายเหลืออยู่สามคนครับน่าจะเทิงเขาพู้นนะ
คือหุบเขาเรียนสั้นป่ะ
ครับน่าจะหกเขาเรียนสั้นเนาะ
ไม่รีอะดอกตั้ง
พี่หมวกเอ้ยแม่งเอ้ยกระเป๋า
อยู่ตรง airdrop หรือเปล่าโอเค
รอดูวงก่อนพี่รอดูวงก่อนไป ไอ้ยวงอยู่นี่เว้ยเอาผมอ้อมมาเล่นแยกแยกหายิงฟรี
เดี๋ยวมือจะได้ตอนนะ
นี่รถรถรถลงไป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 รถลงไปหาไม้
ไว้ไว้บิ๊กไว้มูนมามูนมา
มีคันนึงนะเหลือตัวเดียว
ไปเลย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 ผมมาไกลโพดไปเลย
Watch out! Watch out!
ไอ้เดินเชียงไว้กับมันก่อนไอ้ไอ้เดินเชียงถามผมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
ไปไอ้
Watch out! Watch out!
เอ้าเอ้าว่าตายบ่เอ้าเหลือมันเหลือเท่าไหร่บ่เหลือมันเหลือเท่าไหร่เหลือมันเหลือเท่าไหร่ผมตัดไปปานนั้นนึกว่ามันสิตายแล้วผมเลือดผมก็เต็มหลอดอะ
อืม